มหาเก้าเล่าเรื่องทุกเรื่องที่มหาเก้ารู้ ท่านก็จะรู้ด้วย เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มหาเก้าเล่าเรื่องวันนี้อยากพาท่านผู้ชมมาฟังมงคลชั้นสูงสุดแห่งชีวิตข้อที่แปด ศิลปะ ความเป็นผู้มีศิลปะนะครับ ศิลปะเป็นสิ่งที่มีความเป็นมงคลอย่างยิ่งถ้าใครมี เพราะว่าศิลปะนั้นเป็นงานที่สร้างสรรค์ สร้างชีวิต สร้างสังคม สร้างความจรรโลงใจคือศิลปะนะครับ ถือว่าเป็นมงคล ดังที่คำโคลงที่ได้เคยกล่าวไว้ว่านะครับ วิชาควรรักรู้รือขาด อย่าหมิ่นศิลปศาสตร์ว่าน้อย รู้จริงสิ่งเดียวอาจมีมั่ง เลี้ยงชีพเช้าอยู่ร้อยชั่วลื้อเหลนหลาน ศิลปะมีหลายสาขา โดยเฉพาะศิลปะร่วมสมัยมีเก้าสาขาด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยทัศนศิลป์ วรรณศิลป์ ดุริยางคศิลป์ ศิลปะการแสดง สถาปัตยกรรม ภาพยนตร์ มัณฑนศิลป์ เลขศิลป์ หรือกราฟิกดีไซน์ และแฟชั่นดีไซน์ มาว่าถึงทัศนศิลป์นะครับ ทัศนศิลป์หมายถึงศิลปะที่รับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทางตา ศิลปะที่สามารถมองเห็นได้นะครับ อย่างที่เราเห็น อย่างทิวทัศน์ภาพต่างๆ ที่เรามองเห็นนี้เป็นศิลปะที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา ผู้ที่มีศิลปะด้านนี้นะครับ ทัศนศิลป์นั้นถือว่าสุดยอดนะครับ ฝีมือยอดเยี่ยม หรือว่าหาเลี้ยงตัวเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ เป็นมงคลสูงสุดข้อหนึ่ง ศิลปะข้อต่อมาคือวรรณศิลป์นะครับ วรรณศิลป์คือหมายถึงศิลปะที่ เก่งในเรื่องการแต่งหนังสือ แต่งคำประพันธ์ต่างๆ นิพนธ์ต่างๆนะครับ ถือว่านี่คือความสามารถซึ่งสามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ศิลปะประเภทต่อมาคือดุริยางคศิลป์ ดุริยางคศิลป์เป็นศิลปะแห่งการบรรเลง ผู้ที่เก่งสายนี้ก็ถือว่าสุดยอดแห่งนักดนตรีอีกสายหนึ่งครับ ศิลปะประเภทต่อมานะครับคือศิลปะการแสดง ศิลปะการแสดงคือการเลียนแบบธรรมชาติ เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งระหว่างมนุษย์ ด้วยใช้คำพูดถ่ายทอดความคิดความรู้สึกทางอารมณ์ เช่นนักดนตรี นักร้อง ดารานักแสดง รวมทั้งศิลปินตลกด้วยนะครับ ก็เป็นที่มาของรายได้มากมายเช่นเดียวกันครับ ศิลปินนักแสดงอีกพวกหนึ่งที่อดพูดถึงไม่ได้ก็คือหมอลำนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือความจริงทุกภาคนะครับก็ชอบหมอลำ ซึ่งมีหมอลำประยุกต์นะฮะลำกลอนประยุกต์ลำซิ่งนะครับ ก็เป็นที่นิยมชมชอบของผู้ที่รักความสนุกทั้งหลายเช่นเดียวกันนะครับเพราะสร้าง ความบันเทิงทำให้คน ชมคนฟังมีความรู้สึกตื่นเต้นบันเทิงไปด้วยนะครับศิลปินพวกนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ เกิดมาปั๊บก็มาอยู่ในภาวะบางทีมาจากครอบครัวที่พ่อแม่เป็นหมอลำนะ ลูกเลยได้รับการถ่ายทอดเข้ามาก็มาเป็นหมอลำเช่นเดียวกันนะครับนี่คือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่นำมาซึ่งรายได้พอเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้เช่นเดียวกันครับ ศิลปะสาขาต่อมาคือสถาปัตยกรรม ศิลปะที่แสดงออกถึงสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างโบราณสถานเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็น วัดร่องขุ่นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของพี่น้อง ชาวไทยและชาวต่างประเทศด้วยนะครับที่วัดร่องขุ่นอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ศิลปะประเภทต่อมาคือภาพยนตร์ ภาพยนตร์เป็นศิลปะแขนงใหญ่ที่เข้าถึงผู้ชม ได้มากที่สุดในยุคนี้ ถูกพัฒนามาอย่างไม่หยุดนิ่ง ดังที่เราได้เห็นในยุคปัจจุบัน ภาพยนตร์ถือว่าเป็นศิลปะที่จรรโลงใจผู้ชมได้ในเวลาอันรวดเร็วและเป็นที่นิยมมากที่สุด ผู้สร้างภาพยนตร์ที่ประสบผลสำเร็จก็นำมาซึ่งรายได้มหาศาลเช่นเดียวกันครับ ศิลปะแขนงต่อมาคือมัณฑนศิลป์ หรือการออกแบบภายในเป็นการออกแบบการตกแต่งพื้นที่ภายในอาคาร ศิลปะสายนี้ก็ทำรายได้ดีครับ ศิลปะแขนงต่อมาคือเลขศิลป์หรือกราฟิกดีไซน์ คือการออกแบบรูปภาพสัญลักษณ์ที่มองเห็นด้วยตา และศิลปะแขนงสุดท้ายแฟชั่น แฟชั่นเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่จับต้องได้ผ่านการออกแบบจากนักออกแบบหรือที่เราเรียกและรู้จักกันในฐานะ ดีไซเนอร์ แฟชั่นอิงกับสมัยนิยมทุกยุคทุกสมัยโดยเริ่มมีอิทธิพลกับคนหมู่มากจากในรั้วในวังตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่ห้าที่ประชาชนนิยมแต่งตัวตามแบบชาววังซึ่งถือว่าในสมัยนั้นอะไรที่ออกมาจากวัง คือแฟชั่นที่ทันสมัยที่สุดแต่ในปัจจุบันเมื่อวิทยาการก้าวไกลเรามีนักออกแบบแฟชั่นที่สร้างความนิยมอย่างแพร่หลายและแฟชั่นเปรียบเสมือนฤดูกาลที่ผันเปลี่ยนและสามารถกลับมาใหม่ได้ทุกเมื่อ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ศิลปะทั้ง เก้า สาขาที่กล่าวมานะครับ ล้วนเป็นสิ่งที่เป็นมงคล ใครที่มีศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสาขาใดสาขาหนึ่งอย่างชัดแจ้งมีความชำนาญ ย่อมสามารถใช้ประกอบเลี้ยงชีวิตเลี้ยงตัวเองได้ชั่วลูกชั่วหลานครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ